สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักค่ะของชาวราศีกุมนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีกุม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ยังติดตามคลิปแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยขอขอบคุณด้วยใจทุกๆท่านเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ลัคนาหรือดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ของชาวราศีกุม ในเรื่องราวของความรักก็ดูที่ดาวศุกร์ได้นะคะ ดูที่ลัคนาได้เช่นกัน มาดูกันนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะคะ ชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่รักค่ะ อ่า เรามองเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ อ่า สำหรับคู่ที่มีครอบครัวนะคะ เป็นห่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องราวนะคะ เรามองว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆ ภายในครอบครัวขึ้นมาบ้างนะคะ อาจจะเป็นห่วงเวลาที่คุณดูแลเอาใจใส่ลูกคุณเป็นพิเศษก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ความรักสุขงอมแล้ว คบหาดูใจกันมานานมากแล้วนะคะ เราคิดว่าน่าจะมีเกณฑ์อะไรที่ว่าบางสิ่งบางอย่าง ที่มีปัญหา นะคะ ที่มีปัญหากันบ้าง ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้าง คุณกลัวนะคะ เรามองว่ามันมีเรื่องราวของ คุณระแวงนะคะ เรามองว่าระแวงหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ มันมีเรื่องราวของการระแวงกันในเรื่องราวของเอ่อกลัวว่าจะมีการนอกใจหรือกลัวว่าเอ๊ะจะมีการคุยกับใครนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณหรือคู่ของคุณ มีใครก็ได้นะคะ ไม่ฝ่ายคุณก็คู่ของคุณ มีคนใดคนหนึ่งที่ว่าเป็นคนเก่าคนในอดีตอะไรติดต่อมา อันนั้นก็มีส่วนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณระแวงกับเขา อันนั้นน่ะได้ด้วยนะคะ นี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่รัก แต่ถ้าจะบอกว่าปัญหาใหญ่ไหม เราจะไม่ทายเรื่องของปัญหาใหญ่ที่ว่าต้องแตกหักนะคะ เพราะว่าปัญหาใหญ่ปัญหาการแตกหักอันนั้นค่อยไปทายที่ตำแหน่งคนที่มีประเด็น แต่ถ้าจะบอกว่า ถ้าปัญหาหยุมหยิมอ่ะมีนะคะ ปัญหาหยุมหยิมมีอาจจะมีการระแวงกันเกิดขึ้นกันนะคะ ส่วน คนที่ความรัก ในครอบครัวช่วงนี้ก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆบ้างแหละนะคะ มีเรื่องราวดีๆระหว่างคู่ของคุณหรือเรื่องของลูกของคุณ หรือเรื่องของบริวารในครอบครัวก็ได้ด้วย โอเค มาดูนะคะ ชาวกุม คนที่มีประเด็น คนที่มีประเด็นเราก็เห็นว่าคุณน่าจะตัดสินใจอะไรมาเรียบร้อยละเสียใจเหมือนกันนะคะเรามองว่าคุณก็เสียใจแหละกับอดีตที่ผ่านมาเสียใจว่ามันมองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้คุณอาจจะจบกับความสัมพันธ์มานะคะแต่ตอนนี้เรามองว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองอะมองเห็นคุณค่าตัวเองมากกว่ารักษาใจตัวเองมากกว่ารักตัวเองมากขึ้นนะคะพยายามลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาละนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าที่คุณกับเขาไม่สามารถหวนกันกลับมาได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นฝ่าย จบคุณก็ได้เลือกที่จะหนีปัญหาไปก็ได้โดยที่ว่าไม่เคลียร์อะไรกับคุณก็เป็นไปได้นะคะตรงนั้น โอเคนะคะนี่ก็คือสำหรับคนของชาวกุมที่มีประเด็นค่ะ ชาวกุมบางท่านตัวเองนะคะอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะบอกว่ามันมีการเคลียร์กันไหมเรามองไม่เห็นว่ามันจะมีการเคลียร์กันเลยอะช่วงนี้นะคะ แล้วตัวตนของคุณคุณก็อาจจะรู้ชัดเจนแล้วล่ะว่าโอกาสวันข้างหน้ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ หัวท้ายจบขึ้นมา ปิด คำว่าจบ เริ่มต้นโอกาสใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวกุมช่วงนี้คุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ละนะคะคุณอาจจะมองเห็นว่าตัวเองยังพอมีคุณค่า รักตัวเองมากกว่าดีกว่านะคะดีกว่ามานั่ง คิดถึงเรื่องละถึงเสียใจไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเสียใจไปเขาก็ไม่ได้หวนกลับมาอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือตัวตนของคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า มาดูตัวตนของเขาค่ะช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูตัวตนของเขากัน โอ้ เรามองว่าระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วล่ะนะคะแล้วเราก็คิดว่าตัวตนของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาก็พอใจในสิ่งที่เขาทำอ่ะ อาการของเขาเหมือนคนเจ้าชู้ด้วย อืมต้องบอกแบบนี้นิดนึง แต่กลับกลายเป็นว่าระหว่างคุณกับเขานะคะปัญหาใหญ่เลยก็คือคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะเขาอาจจะมีคนอื่นที่เป็นศัตรูหัวใจคุณก็ได้หรือคุณอาจจะมีคนอื่นที่เป็นศัตรูหัวใจเขาก็ได้ นะคะเป็นคนอื่นที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือคนเดิมของเขาก็แล้วแต่นะคะแต่เรากลับมองว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยระหว่างคุณกับเขาเขาก็รู้เองแล้วล่ะว่ามันไม่น่าช่วงนี้มันไม่น่าจะไปต่อได้เลยนะมันน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหานะคะปัญหาคนรอบข้างเข้ามาวุ่นวายปัญหาอะไรต่างๆนานาตามมาแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะสิ่งที่เขาให้ค่าให้ความสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะคะมันเป็นเรื่องของความสุขของตัวเองซะมากกว่า มันเป็นเรื่องของความพอใจของตัวเองซะมากกว่าในสิ่งที่ตัวเองพอใจจะทำแบบนี้นะคะตัวเองตัดสินใจแล้วนะคะที่ว่าไปโฟกัสในเรื่องของ หน้าที่การงานก็ได้โฟกัสในเรื่องของความสุขความสำเร็จในชีวิตของตัวเองก็ได้นะคะแต่ถ้าจะบอกว่าระหว่างคุณมันโอกาสเป็นไปได้ไหม มันเป็นความรักสามเศร้านะที่ว่ามันมีแต่ปัญหานะคะมีปัญหามันก็เลย ถ้าจะบอกว่าตัวเขาเอง เลือกข้างหน้า นะคะเรามองว่าเขาน่าจะเลือกข้างหน้า เขาน่าจะมีคู่ของเขาแล้วไหมเนี่ยค่ะคือประเด็นเลยนะคะว่าเขาน่าจะมีคู่ครองของเขาอยู่ก่อนหน้านี้ไหมสิ่งที่เขา มีใจให้กับคุณอ่ะมันเป็นเรื่องของความรักโลภมันเป็นเรื่องของการเสน่หาหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของความพึงพอใจส่วนตัวหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเรื่องของความให้ค่าให้ความสำคัญเนี่ย เรามองว่าไม่ใช่นะคะคือการให้ค่าให้ความสำคัญในอันนี้หมายถึงว่าในเรื่องของการชี้ชัดเลยว่าจะอยู่กินกันเลยอะไรแบบนั้นนะคะอันนั้นคงคิดว่าไม่น่าจะใช่หรือแม้แต่ว่าเคยใช่ มันก็ตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะคะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงเพราะใจของเขาเองนะคะมันขึ้นมาให้เลยว่าเปลี่ยนแปลงเพราะใจของเขาเองเขาจะเลือกที่เริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองซะดีกว่าที่ว่า มันไม่มีปัญหานะคะตรงนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มาดูความในใจ ของชาวกุมบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องเราอาจจะสลับตำแหน่งกันได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวกุมไป หมดซะทุกท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะเพราะว่านี่คือการเปิดไพ่ยิปซีจริงๆนะคะไม่ใช่เปิดดวงส่วนตัวนะคะวันเดือนปีเกิดส่วนตัวอันนี้ไม่ใช่ มาดูกันนะคะ ความในใจของชาวราศีกุมค่ะจะสื่ออะไรบ้าง โอ้คุณบอกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอะ เรียกว่าอะไรดีเอ่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ามีคนอื่นเป็นหนังยอกหนามยอกอกอืมต้องใช้คำนี้เนาะถึงถูกต้องเนาะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรเห็นแก่ตัว เพราะว่าความเจ้าชู้ของเขามันเกิดขึ้นความเจ้าชู้ของเขาความเห็นแก่ตัวของเขาทำให้คุณกับเขามีปัญหากันนะคะมีการบางคู่มีเรื่องราวของการทะเลาะกันนะคะด้วยความเจ้าชู้ด้วยความเห็นแก่ตัวหรือเป็นปัญหาของ คู่แข่งนะคะคู่แข่งทางหัวใจนี่แหละ มันก็เลยต้องจบ มีอะไรบางอย่างที่เขาบอกมาว่าชาวราศีกุมคุณจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะคุณชัดเจนกับตัวเองแน่นอนแล้วตัวเองสมควรหาความสุขให้กับตัวเองดีกว่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวของปัญหาความวุ่นวายที่ตะที่ผ่านมามันสมควรจะต้องยุติลงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็รู้ว่าระหว่างคุณกับเขามันมองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้เลยนะคะระหองระแหงกันมีปัญหากันต่างคนต่างเอาชนะกันด้วยต่างคนต่างไม่ใส่ใจกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตของคุณไปโดยที่ไม่เหลียวแลใจคุณเลยไม่ได้มานั่งนึกถึงความรู้สึกของใจของคุณเลยว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยชาวราศีกุมคุณชัดเจนกับตัวเองแล้วคุณสมควรที่จะหาความสุขเข้าหาตัวเองเรื่องราวระหว่างตรงนี้กับคุณกับเขามันสมควรจะถึงคราวที่สิ้นสุดนะคะเรามองว่าในใจของคุณคุณคิดว่าสมควรแล้วที่ว่าจะสิ้นสุดสักทีหนึ่งนะคะไม่อยากได้แล้วอาการของคนเจ้าชู้ไม่อยากได้แล้วอาการของคนเห็นแก่ตัวนะคะ มาดูค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้อาจจะเป็นฝ่ายชาวกุมเองก็ได้ที่เป็นอาการแบบนี้นะคะ มาดูเขาของคุณนะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวกุมนะคะ โอ้เขาบอกมาว่า อืมความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพยายามแล้วอะพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วลองพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่มันก็มีปัญหาที่มันเคลียร์กันไม่สิ้นมีปัญหาไม่จบนะคะปัญหามันก็ยังคงเกิดแล้วปัญหามันก็ยังคงอยู่นะคะก็สู้สู้เลือกที่จะจบดีกว่านะคะต้องบอกแบบว่าสู้เลือกที่จะจบแล้วก็ ต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตของตัวเองตัวเขาเองก็เลือกที่จะจบนะคะตรงนี้ตัวเขาเองถ้าเป็นฝ่ายชาวกุมเป็นผู้กระทำก็ย่อมหมายถึงว่าตัวเขาเองเขาอยู่ได้นะคะทุกวันนี้เขาอยู่ได้แล้วเขามีความสุขกับตัวเองแล้ว เขาพยายามทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขนะคะตรงนั้น โดยที่ถ้าจะบอกว่าโดยที่สนใจเรื่องราว ตรงนี้ไหมสนใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไหมเรามองว่าเขาพยายามปัดปัญหาน่ะปัดปัญหาแล้วก็ตัดปัญหาด้วยนะคะถ้าจะบอกว่าเคลียร์อะไรไหมเขาไม่ได้เลือกที่จะเคลียร์เลยเขาก็ปล่อยปัญหานี้แหละโดยที่ไม่สนใจไม่รับรู้ละนะคะต่างคนต่างเดินนะคะตัวเขาเองเลือกที่จะ หนีปัญหาเรามองว่าเลือกที่จะหนีปัญหาซะดีกว่านะคะโดยเฉพาะ ในเรื่องของหัวใจอ่ามันมีเรื่องราวเรื่องของหัวใจถ้าคุณเป็นคู่กับเขามาก่อนก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีคนอื่นแล้วล่ะนะคะต้องบอกแบบนี้เลยว่าเขามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือตรงนี้ถ้าเป็นฝ่ายชาวกุม ก็ย่อมหมายถึงว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าถ้าเป็นฝ่ายชาวกุมกระทำเขานะเขาก็ย่อมรู้ตัวว่าชาวกุมคนมีคุณมีคนอื่นนะคะแล้วเขาทั้งนั้นที่เขาพยายามปรับจูนพยายามปรับตัวเข้าหาคุณแล้วแต่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นผลมันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะโอเคนี่ก็คือความในใจค่ะมันมีเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังกันมันมีเรื่องราวของความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมันมีเรื่องราวของความระหองระแหงกันมันมีเรื่องราวของหนึ่งคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนรอบข้างตรงนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นคุณกับเขาสองคนก็ได้ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วปัญหาก็คือ มันเป็นอะไรที่ มันมันเป็นอะไรที่เป็นน้ำกับไฟน่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็มีปัญหาสามวันดีสี่วันไข้ด้วยนะคะเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขามันก็เลยลงเอยโดยที่การที่ว่าทางใครทางมันซะมากกว่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มค่ะนะคะแนวโน้มของชาวกุมกับเขาจะเป็นยังไงบ้าง เรามองว่าในใจลึกๆของชาวกุมเนี่ย คุณน่ะจริงๆแล้วคุณหวังนะเรามองว่าคุณหวังอ่ะคุณหวังว่าเขาจะเคลียร์อะไรบ้างคุณหวังว่าเขาจะ เอ่อมาพูดคุยกับคุณให้รู้เรื่องบ้างชัดเจนบ้างนะคะหรือก่อนหน้านี้คุณเคยหวังว่าเขาจะดูแลคุณบ้างแต่ตอนนี้อาการของคุณนะคะมันเหมือนกับคนแบบว่าไม่หวังแล้วอ่ะอาการของคุณคุณตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่า โอกาสตรงนั้นอ่ะมันมองไม่เห็นเลยคุณหวังเรามองว่าคุณหวังว่าเขาจะเคลียร์อะไรกับคุณคุณหวังว่าเขาจะชัดเจนกับคุณคุณหวังว่าเขาจะมีอะไรที่ว่า ดูแลคุณนะคะแต่ตอนนี้หมดหวังตอนนี้คือไม่ใช่หมดหวังอย่างเดียวคือคุณตัดสินใจนะคะทั้งๆที่ตัวเองก็เสียใจแต่คุณตัดสินใจเรื่องที่จะจบดีกว่าเพราะโอกาสมันไม่มีละความเป็นไปได้มองไม่เห็น เพราะว่าหนึ่งเลยคุณก็อาจจะรู้ว่าเขาทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรเอาตัวเองเป็นที่ตั้งทำอะไรรู้สึกว่าหาความสุขเข้าหาตัวเองซะมากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะคุณรู้ว่ามันมองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้เพราะว่ามันมีเรื่องราวของคนรอบข้างเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ตรงนั้นคนรอบข้างด้วยมือที่สามด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แนวโน้มของคุณก็ทำได้แต่ว่าโอเคเก็บเรื่องราวตรงนี้ไว้นะคะเป็นบทเรียนต่างคนต่างจบนะคะพยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองบ้างแล้วพยายามทำอะไรที่ว่าตัวเองมีความสุขบ้างแล้วนะคะอยู่ในห้วงของเหมือนกับว่าคุณกำลัง อยู่ในห้วงของสถานะของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงน่ะแต่เป็นสถานะทางใจของคุณเองซะมากกว่าเพราะคุณคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณกับเขามันน่าจะห่างกันมาจริงๆนะคะ ว้าวมันมีอะไรบางอย่างไหม ถ้าคุณกับเขาไม่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนเราก็ย่อมหมายถึงว่าเขาน่าจะมีครอบครัวนะ นะคะน่าจะมีครอบครัวที่เขาให้ความรักมากกว่าคุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาทุกอย่างอ่ะ มันความรักที่มอบไปเนี่ยมันมันที่ว่าได้รับกลับคืนมาเนี่ยมันแทบจะไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีค่าอะไรเลยประมาณนั้นนะคะคือ เขาอาจจะ ให้ค่าคนอื่นมากกว่าให้ค่าคุณนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ชาวกุมกำลังเผชิญว่าสมควรแก่เวลาแล้วที่เสียใจก็เสียใจแต่สมควรที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้วนะคะอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะมาดูแนวโน้มฝั่งเขาว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาดูฝั่งเขานะคะ โอ้ เพราะความไม่ซื่อสัตย์อืม เพราะความไม่ซื่อสัตย์ นะคะมันก็เลยต้องเกิดเรื่องราวแบบนี้นะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึงความไม่ซื่อสัตย์มันก็เลยเกิดเรื่องราวที่เป็นปัญหาขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาเอง ถ้าจะบอกว่า เขาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตลอดเวลาเลยนี่คือแนวโน้มของเขา เขาก็รู้อยู่แล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เลือกจบกับคุณเนี่ยมันย่อมหมายที่เลือกว่าคุณกับเขาต้องจบกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวของปัญหา มันมีเรื่องราวของความจืดจางนะคะมันมีเรื่องราวของการ ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น อ่ามันก็เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้เขารู้สึกที่เขานอกใจคุณอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะ โอ้โอเคค่ะด้วยความที่เห็นแก่ตัวด้วยอีกต่างหาก ต่างคนต่างจบต่างคนต่างตัดสินใจละนะคะแล้วต่างคนต่างไม่คิดจะเคลียร์ปัญหาด้วยเรามองแบบนี้มากกว่านะ ต่อให้คุณรอเขาไปเคลียร์ปัญหาตัวเขาว่าคิดว่าเขาไม่น่าจะเคลียร์ปัญหานะนะคะคิดว่า เขาเลือกจบกับคุณนะอาจจะเป็นเพราะว่า ต่างคนต่างเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยต่างคนต่างมีทิฐิต่อกันดีกว่านะคะถึงแม้ว่าจะมีความรักยังไงก็ตามแต่มันมีทิฐิตรงนี้มันมีเรื่องของความไม่ยอมกัน นะคะมันมีเรื่องของความดึงดันดึงดันกันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีเรื่องของความจืดจางกันมาก่อนนะคะต่างคนต่างก็เลยเอ่อต่างเดินนะคะต่างคนต่างเดินต่างคนต่างจบ ตัวเขาเองเขาก็อยู่ของเขาส่วนตัวคุณเองคุณก็จะพยายาม ปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองสมัยพยายามมีความหวังกับตัวเองว่าวันข้างหน้าตัวเองก็ยังมีความสุขได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ ชาวราศีกุม เขาบอกว่าจริงๆแล้วใจลึกๆคุณยังรักเขาคุณยังคิดว่าเขาคือคู่ของคุณแต่คุณต้องพยายามพยายามตัดใจอะนะคะพยายามตัดใจแล้วก็ พยายามแบบว่า ให้ค่าตัวเองพยายามสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ต่อให้คุณเคยคิดว่าคุณจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาต่อให้คุณเคยคิดว่าคุณจะสร้างฐานะร่วมกันกับเขาก็ตามแต่ตอนเนี้ย นะคะตอนนี้คุณต้องหันมาทำให้ทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะเขาบอกว่า เ, เพื่อตัวเองจริงๆค่ะนะคะ เร็วๆนี้ของชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีประเด็น อืม เรากลับมองว่าตัวตนของคุณเนี่ย คุณยังมีความหวังนะ คุณยังมีคนอื่นเข้ามานะคะของชาวราศีกุมคุณยังมีความรักครั้งใหม่เรามองเห็นอะไรแปลกๆที่ว่ามีคนอื่นเข้ามาชอบพอคุณน่ะหรือที่ว่าอ่าตอนนี้นะคะแนวโน้มของคุณบทสรุปของคุณเนี่ยคุณอาจจะกำลังเลือกที่จะตัดสินใจอะไรใหม่ก็ได้เลือกที่จะตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่ก็ได้นะคะเผื่อว่าวันข้างหน้าจะมีอะไรที่ดีกว่าแต่ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันแน่ใจตรงที่ว่า มันมองไม่เห็นโอกาสเท่านั้นเองนะคะมองไม่เห็นโอกาสที่จะหวนกลับมาเคลียร์กันต่อให้คุณรู้ว่าคุณกับเขาจะโอกาสมาเคลียร์กันยังไงวังวน ความวุ่นวายแบบเดิมมันก็ต้องยังคงอยู่นะคะตรงนั้น แปลกๆตรงที่ว่าชาวราศีกุมคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะที่เขาอาจจะมาชอบพอคุณติดต่อพูดคุยกันกับคุณน่ะ นะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความหวังกับตัวเองอะไรประมาณนี้ด้วยไหม นะคะแต่ถ้าแต่เป็นเรื่องราวของเขา แน่นอนตรงที่ว่า คุณจะไม่ยอมอ่ะคุณจะไม่ยอมอยู่วังวนแบบเดิมแน่นอนคุณจะลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองละคุณจะให้ความหวังกับตัวเองคุณจะให้โอกาสกับตัวเองละนะคะนี่ก็คือบทสรุปของ คนที่มีประเด็น คนที่มีประเด็นมองเห็นว่ามีอะไรแปลกๆตรงที่ว่าจะน่าจะมีใครเข้ามาหาคุณด้วยนะนะคะทำให้คุณเลือกที่ว่า โอเคถ้าวังวนแบบเดิมมันไม่ดีขึ้นคุณก็ สมควรที่จะเปิดเปิดใจให้ใครใหม่แล้วก็มีความหวังให้กับตัวเองได้บ้างนะคะ มาดูคนโสดค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดตรงนี้ ชาวราศีกุมนะคะ คนโสดมีความรักเข้ามา คนโสดมีอารมณ์มีความรู้สึกว่ามีความรักเข้ามากำลังศึกษาดูใจใครอยู่ไม่ทราบได้นะคะคนโสด อืม มีความรักเข้ามาใหม่ค่ะ กำลังดูดูใจกัน กำลังศึกษาใจกัน หรือเปล่านะคะ อาการของคนโสด มีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งของคนโสดเขาบอกมาว่าบางคนต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นบางคนเท่านั้นอาจจะมีเรื่องราวอดีตเป็นบทเรียนทำให้ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณอยากจะก้มหน้าก้มตาขอสร้างฐานะตัวเองก่อนอยากจะได้รวยก่อน โอเคชาวโสดชาวกุม ส่วนใหญ่ มีความรักครั้งใหม่กำลังเข้ามาหาคุณ นะคะมีคนมาชอบคุณแน่นอนมีคนมาขายขนมจีบคุณแน่นอนอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้หรืออาจจะเด็กกว่าก็ได้นะคะ เขาอาจจะมามองเห็นอะไรดีๆในตัวคุณแต่ตัวตนของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณต้องรักตัวเองอะนะคะอาการของคุณคุณรู้สึกว่าคุณต้องรักตัวเองคุณจะศึกษาใจเขาคุณจะดูเขาไปก่อนคุณยังไม่ได้แบบว่าจะรีบด่วนตัดสินใจชัดเจนว่าอุ้ยต้องเป็นแฟนกันนะอะไรแบบนี้นะคะยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งต้องใช้คำว่ายังก้ำก้ำกึ่งกึ่งที่ว่า ยังไม่เปิดเปิดใจแหละแต่ไม่เปิดใจเต็มร้อยนะคะตรงนั้นชาวโสดมีความรักเข้ามายินดีมากๆเลยมีคนมาจีบคุณน่ะนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเคยมีตำหนิมาก่อนก็ได้ นะคะต้องบอกแบบนี้ ว้าวแต่คุณ เหมือนกับว่าคุณยังไม่กล้าที่จะเต็มร้อยเพราะว่าคุณระแวงคุณเรามองว่าคุณไม่ใช่ระแวงหรอกคุณกลัวคุณกลัวว่าเขามาแบบโสดสนิทจริงไหมมากกว่านะคะ มันมีอะไรที่คาใจคุณคุณคิดว่าเขาจะโสดหรือเปล่าโสดสนิทหรือเปล่าอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ก็น่ายินดีด้วยนะคะของชาวราศีกุม คนโสด เขาคนนั้นอาจก็ก็อาจจะเคยจบกับเรื่องราวของความรักมานะคะอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังความรักมาอาจจะเป็นคนที่เคยมีอดีตในเรื่องราวของความรักที่มันไม่สวยมานะคะแต่เขามาเขากับคุณตรงเนี้ยนะคะเขาอาจจะมาชอบคุณในลักษณะที่ว่า เขามองเห็นอะไรดีๆในตัวตนของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่เรามองว่าคุณไม่น่าจะมีคนเข้ามาคนเดียวนะของชาวราศีกุมเรามองว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่หนึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่โอเคคุณรู้สึกว่าคุณมีใจนิดนึงเป็นคนที่คุณจะลองคุยนิดนึงนะคะ คนอื่นก็ เรามองว่าคุณก็คุยไปก่อนอะไรประมาณนี้ด้วยหรือคุณยังไม่ได้ตัดสินใจใครสักคนก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้บอกต้องบอกนิดนึงการเปลี่ยนแปลงใครโสดมาแล้ว ใครโสดมาแล้วใครเปลี่ยนแปลงชีวิตมาเรียบร้อยแล้วใคร อิสระเรียบร้อยแล้วเร็วๆนี้นะคะเรากลับมองว่าคุณอาจจะได้พบเจอนะ ถ้าจะบอกว่ามาในลักษณะคู่เลยไหม เดี๋ยวขอดูเลยนะคะว่ามาในลักษณะคู่เลยหรือเปล่า ว้าว ว้าว ถ้าคู่อ่ะคู่แต่เรามองว่าคุณต้องเลือกดีๆ นะคะเรามองว่าคุณต้องเลือกดีๆเพราะว่าเราคิดว่าชาวกุม ไม่น่าจะมีคนเข้ามาหาคุณแค่คนเดียวนะคะ ไม่น่าจะมีคนเข้าหาคุณแค่คนเดียวแต่เรามองว่าคุณจะเลือกคนที่ ฐานะ วัยวุฒิคุณวุฒิที่ perfect เรามองแบบนี้นะ นะคะที่ perfect ด้วย โอเค ใครที่เลือกไม่ถูก เขาบอกมาว่าเดี๋ยวคุณจะหาทางออกให้กับใจตัวเองเองแหละเดี๋ยวคุณจะรู้เองแหละว่าคุณสมควรจะเลือกใคร นะคะแต่เราบอกได้เลยว่าชาวกุมอย่างน้อยๆคุณไม่ได้มีคนเข้ามาหาคุณคนเดียวแน่นอน นะคะเป็นการพูดคุยกันติดต่อทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้นะคะน่าจะมีคนเข้ามาให้คุณตัดสินใจแล้วนะคะแล้วโอกาสมาหาคุณแล้วนะคะคนโสดความรักครั้งใหม่เข้ามามีคนขายขนมจีบคุณแล้วก็ไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะเออไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนึ่งคนไม่ใช่ต่ำกว่าหนึ่งคนนะคะอ่านะมากกว่าหนึ่งคนนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครเข้ามาเป็นชีวิตคู่เพราะมีโอกาสแนวโน้มว่าคุณจะมีคู่มีโอกาสแนวโน้มว่าคุณจะได้ลงเอยเพียงแต่ว่า คุณเลือกดีๆเลือกที่คุณต้องการเลือกที่คุณปรารถนาเลือกที่คนที่คุณชอบอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะคะโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงของชาวโสดนะคะแล้วก็ราศีกุมด้วยขอให้พบเจอท่านที่ศีลเสมอกันความรักที่ดีงามความรักที่มาเกื้อกูลนะคะพบเจอแต่ความดีนะคะโอเคค่ะยินดีมากๆของชาวกุมนะคะคนโสดได้พบคู่นะนะคะตัดสินใจดีๆนะคะความรักคือสิ่งสวยงามอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครเท่านั้นเองไปก่อนนะคะคลิปนี้ไว้ติดตามคลิปความรักธาตุลมเดี๋ยวไม่แน่ว่าเดือนหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคลิปความรักราศีแล้วก็หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของธาตุนะคะเท่านั้นเองก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักทุกๆท่านเลยค่ะนะคะขอให้มีความสุขคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ